มันเกิดอีหยังขึ้นค่ะทางบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยออกมาเดือดกลางดึกนะคะ โพสต์เป็นปริศนาในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง หลายๆคนเห็นแล้วก็มีโอ้โหหนาวในอยู่นะคะ เพราะว่า เตรียมโตคัดออกค่ะสำหรับคนที่แหกกฎบ่เฮ็ดตามกฎค่ะพี่น้องต้องย้อนไปก่อนสำหรับบอสโจยมนินทร์เป็นผู้บริหารนะคะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่หลังจากที่จบฤดูกาลที่ หกสิบหก หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ คัดนักแสดงนักร้องออกหลายรายกันแล้วกันค่ะ แล้วคนก็บอกว่าทำไมปลดออกเยอะขนาดนี้ทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการที่บอสคัดคนออกในวันนั้นวันนี้คืออะไร นั่นคือคนที่ทำผิดกฎผิดเกณฑ์ของการเป็นศิลปินอยู่ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองค่ะ และเป็นอย่างบอสจะเอามาโพสต์อีกครั้งหนึ่งในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา ถึงเรื่องเล่าวของนักกีฬาที่เปรียบเปยใส่กับคณะหมอลำค่ะพี่น้อง อ่ะ บอสได้มีการมาโพสต์สองโพสต์ต่อกันค่ะ โพสต์แรกนะคะ บอกว่านักกีฬาที่เล่นอยู่ในกฎเกณฑ์กฎระเบียบกติกา เชื่อฟังโค้ชสโมสรก็พร้อมที่จะดูแลและก็ support และส่งเสริมให้คุณไปต่อ ศิลปินนักร้องหมอลำก็เช่นกันฉันใดฉันนั้น หลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีการมาคอมเมนต์ต่อในโพสต์ของตนเองอีกว่า ใครนอกกฎนอกกติกาก็เจอใบเหลืองใบแดงในสนาม หรือสิ้นฤดูกาลก็ไม่ได้ไปต่อ เตือนใครหรือเปล่าหลายๆคนนะคะ โยงไประนาวเลยว่าบอสออกมาเตือนใครไหมทำผิดกฎในฤดูกาลนี้เขายังไม่ไล่ออก อย่านิ่งนอนใจเขายังไม่ปลดออกอย่านิ่งนอนใจ หมดฤดูกาลนี้รอดูได้เลยนะคะ ว่าใครกันที่จะโดนปลดออกนะคะ ฤดูกาลที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด นี้ ถ้ามีถือว่าคนนั้นทำผิดกฎค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าศิลปินสาวน้อยนะคะทำถูกกฎมาโดยตลอดค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าไม่มีนักกีฬาคนไหนเข้าเส้นชัยด้วยการนอกกฎระเบียบนอกกติกาค่ะ อ่า คนก็บอกว่าใช่ครับพ่อครับผม อ่า บอสโจคือที่สุดให้โอกาสเด็กน้อยคนนี้ ผมจำคำบอสพูดเสมอเหมือนกับตาเห็นมองคนออก เด็กน้อยคนนี้เก่งและแกร่งมีความอดทนพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วก็เด็กน้อยคนไหนที่ไม่มีความอดทนไม่มีความพัฒนา ผิดกฎผิดระเบียบคนนั้นก็ต้องโดนคัดออกไปเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นกำลังใจให้นะครับนะเมื่อนักกีฬาที่อยู่ในทีมนะคะทำตามกฎทำตามระเบียบแล้วก็ย่อมเป็นผลดีนะคะบอสนะคะ แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งบอสก็ได้มาโพสต์เช่นกันค่ะ บอสโพสต์บอกว่าผมอยู่ในวงการมา สี่สิบ ปีอะผมอยู่มา สี่สิบ ปีน่ะไม่เห็นนักกีฬาคนไหนเข้าเส้นชัยโดยการนอกกฎนอกระเบียบนอกกติกาหมอลำนักร้องก็เช่นกันฉันใดฉันนั้น โพสต์คล้ายๆกันค่ะพี่น้อง คนก็บอกว่าที่สุดค่ะแล้วก็จริงๆค่ะ อ่าคนก็บอกว่าในคอมเมนต์หลายบออ่านะคะพี่น้องแล้วก็มีคนบอกว่าในเรื่องการที่ว่าการเฮ็ดในวิชาวิชาชีพนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องเฮ็ดก็คือการเคารพกฎระเบียบการเคารพ อ่าสิ่งที่หัวหน้าวงหรือหัวหน้าองค์กรเขาได้ตั้งขึ้นมาค่ะอ่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเอาเอามีคนดิ้นเด้แบบเนี่ยนะคะแล้วกฎระเบียบเป็นจังใดนะคะถูกต้องที่สุดบางคนก็บอกว่าเนี่ยหรือบอสออกมาเตือนอะไรหรือเปล่าคร่าวๆให้เด็กๆทุกคนในวงไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองให้อยู่ในกฎระเบียบค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผิดกฎนะคะขอยกตัวอย่างการเฮ็ดผิดกฎนะคะ การ มีปัญหากับคนในวงเดียวกันการมีความอิจฉาริษยา การดื่มของมึนเมาภายในวงการทำอะไรหลังวงนะคะที่อ่ะหลังบ้านที่แบบอาจจะผิดกฎของเพิ่นแต่ละวงมีกฎบ่คือกันบางวงก็ห้ามขายเหล้าขายยาบางวงก็ห้ามสูบบุหรี่บางวงก็ห้ามดื่มสุรานะคะพี่น้องเพราะว่าการดื่มสุรามันเป็นเรื่องที่แบบมีแทบทุกวงนะคะแล้วก็การเตือน เรื่องสู่ทรงสู่สาวต่างๆนานาภายในวงนะคะพี่น้องมันมีอยู่แล้วนะคะบ่ว่าแต่วงใดก็ตามแต่นั่นคือรวมทุกวงนั่นแหละ เขาก็มีกฎของไผของมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผิดกฎเนี่ยหรือว่าการขึ้นแสดงไม่ทันฉากตกฉากลาบ่อยมาสายบ่อยนะคะ ไปบ่ลาบ่ไหวจังซี่ค่ะพี่น้องหรือว่าทำอะไรตามใจตนเองโดยที่ไม่เห็นหัวคนที่เป็นผู้บริหารอันนั้นเลยค่ะทุกคนคืออาจจะทำให้คุณน่ะ เขาเรียกว่า ผิดกฎแล้วก็โดนขัดออกไปในฤดูกาลที่จะสิ้นสุดค่ะแล้วก็เห็นได้ว่าทุกคนที่เฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์ที่ทางบอส ตั้งไว้เนี่ยคนนั้นจะปังแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะทุกคนบอสออกมาเตือนกลางดึกนี่คนกะโอ้โหบางคนบอกว่ามีคนร้อนๆหนาวๆแล้วแหละถึงประเด็นนี้มีคนแบบกลัวแล้วแหละไม่ต้องกลัวค่ะถ้าคุณทำผิดกฎถ้าคุณทำถูกกฎอยู่นะคะคุณไม่ต้องกลัวแต่ถ้าใครที่ผิดกฎอยู่อาจจะมีร้อนๆหนาวๆเหมือนที่ทุกๆคนว่านั่นแหละค่ะแล้วก็ให้ทำตามกฎต่อไปไข้อ่อหรือว่าทุกอย่างมันสิทำงานให้ อ่าประสิทธิภาพในแบบความเป็นศิลปินน่ะผลักดันให้คุณดังและก็ปังไปในภายภาคหน้าในอนาคตค่ะพี่น้องตัวอย่างเห็นหลายอย่างแรงค่ะพี่น้อง ยกตัวอย่างหลักๆเลยนะคะก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะที่เฮ็ดอิหยังออกมาตามกฎตามระเบียบตั้งแต่เขามาเนี่ยบ่เคยเฮ็ดความเสียหายให้วงน้องก็ปังคิวขึ้นเรื่อยๆคนต่อไปก็คือน้องฮักแพงวรัญญพรที่กำลังเห็นฉายแววได้ว่าน้องเนี่ยทำตามกฎทำตามระเบียบเมื่อวานบอสก็โพสต์อยู่นะถึงน้องฮักแพงว่าคนคนนี้คือคนที่ทำตามกฎทำตามระเบียบมาโดยตลอดก็จะปังไปหน้าภายภาคหน้าแล้วก็มีใครอีกล่ะ พี่อมแอมพี่ก้อยหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำตามกฎระเบียบมาโดยตลอดตั้งแต่เหยียบเข้ามาในบ้านเนี่ยก็เห็นได้ว่าความเจริญความปังคนรัก เข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะไม่จำเป็นต้องไปรออะไรเลยนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่ทางบอร์ดออกมาโพสต์แล้วกับเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนก็เห็นชอบด้วยนะคะในการกฎกติกาทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะว่าผู้บริหารคนนี้ถ้าเขาไม่เด็ดขาดจริงเขาคงไม่สามารถนำพา วงสาวน้อยเนี่ยค่ะพี่น้องมาจนฮอดจุดนี้ได้จุดที่ว่าอันดับหนึ่งของประเทศเลยก็ว่านะคะตอนนี้ค่ะพี่น้องว่าสิเป็นด้านกระแสโซเชียลด้านกระแสคนจ้างงานแล้วก็เป็นวงหมอลำที่ค่าจ้างอันดับหนึ่งของประเทศไทยแต่ก็ยังมีคนจ้างงานเต็มทุกฤดูกาลจนได้แตกหน่อไปมีวงสองเลยล่ะค่ะพี่น้องทุกอย่างล้วนมาจากผู้บริหาร ผู้บริหารดีทุกอย่างก็ดีไปค่ะพี่น้องคันผู้บริหารบ่เอาอีหยังจากแนวโซเชียลก็บ่เล่นบ่พัฒนาบ่คิดที่จะแหวกกฎความเป็นหมอลำนะคะพี่น้องกะไม่ดังไม่ปังบอสแหวกกฎความเป็นหมอลำอหย่างแน่พี่น้อง อี ดี เอ็ม กะเอยเวทีที่แบบจอ แอล อี ดี เต็มระบบการเฮ็ดโชว์ต่างๆการใส่ชุดการแบบบางคนบอกว่าหมดแล้วความเป็นหมอลำแต่เขากำลังจะก้าวข้ามผ่านคำว่ายุคสมัยค่ะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยการแต่งตัวการแสดงการ entertain ต่างๆนานาโชว์ต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยถ้าเฮาสิยังอยู่หม้องเก่านะคะพี่น้องมันก็ยากแหน่จักหน่อยก็ต้องคอยดูกันต่อๆไปเชื่อว่าบอสออกมาเว้าในครั้งนี้เป็นการแบบย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าให้ลูกๆในวงว่าสิเป็นวงหนึ่งวงสองให้อยู่ในกฎระเบียบแล้วก็คอยเคารพกฎนะคะเคารพคายอ้อเคารพทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในแวดวงหมอลำจะทำให้คุณน่ะสามารถเติบโตไปในเส้นทางนี้ได้อย่างสวยงามและก็สง่างามค่ะสำหรับมื้อนี้สาวในอีสานคาบข่าวก็เอาเรื่องเล่ามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะหรือว่าเว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ต้องขออภัยนำนะคะแล้วก็เชื่อว่าบอสเนี่ยจะต้องเข้มแข็งแล้วก็พาวงหนึ่งวงสองไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ